สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวเสาร์ที่โคจรสถิตในราศีกุมมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆในทุกๆวัน พอมาถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ดาวเสาร์ก็เริ่มเดินถอยหลัง หรือทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าพักคือเดินลดองศาลงไปเรื่อยๆ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ เสร็จแล้วก็กลับมาเดินเป็นปกติต่อไป ซึ่งผลของการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนี้ ก็จะส่งผลบางประการต่อชาว สิบสอง ราศีบ้าง ไม่มากก็น้อย อันนี้ก็ต้องมาดูที่พื้นดวงเดิมของแต่ละท่านว่า ดาวเสาร์เดิมของท่านอยู่ที่ภพและเรือนอะไร ก่อนจะพูดถึงผลกระทบของการเดินถอยหลังของดาวเสาร์ เรามาทำความเข้าใจในคุณลักษณะและคุณสมบัติของดาวเสาร์กันพอสังเขปดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้จักว่าดาวเสาร์ทำไมถึงมีฤทธิ์มีเดชหรือมีอิทธิพลมากต่อราศีจักร ดังมีคำพูดเป็นคติทางโหราศาสตร์ว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์หรือในแง่มุมของด้านเทววิทยาก็จะให้สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งความระทม ดาวเสาร์ถ้าจะพูดถึงบุคคลก็มักจะนึกถึงบุคคลต่างๆที่ทำงานออกแรงยกของหนักหรือต้องใช้ความพยายามความอดทนสูงเช่นทหารตำรวจพนักงานขับรถพนักงานขับรถไฟพนักงานขับรถบรรทุกกรรมกรหรือผู้ใช้แรงงานต่างๆอะไรประมาณนี้ ด้านอุปนิสัยก็จะเป็นคนที่คุ้นคิดเก็บความรู้สึกเงียบขรึมลึกลับชอบสันโดษขี้ระแวงตนีทีเหนียวเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวใบหน้ามักอมทุกข์ดูแล้วก็เครียดตามในส่วนของอวัยวะก็จะหมายถึงท่อนขาทวารหนักลำไส้กระดูกต่างๆถ้าเป็นสถานที่ก็เป็นสถานที่เก่าๆเช่นตึกเก่าโบราณสถานปราสาทโบราณสุเหร่า เรือนจำโรงสีข้าวตึกสูงๆตึกแถวบ้านร้างป่าช้าอะไรประมาณนี้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความหมายเป็นความเป็นตัวตนของดาวเสาร์ฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์เข้ามาส่งผลและแผ่อิทธิพลให้กับภพเรือนต่างๆก็จะส่งผลให้ชาวราศีนั้นๆมีความเหน็ดเหนื่อยเครียดกัดกุ้มวิตกจริตคิดกังวลหงุดหงิดไปได้ทุกเรื่อง ในส่วนของดาวอื่นๆที่จะนำมาผสมผสานหรือนำเข้ามาเป็นองค์ประกอบให้กับดาวเสาร์นั้น ก็จะนำมาเพื่อขยายความหมายให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ต้องดูว่าดวงเดิมของแต่ละท่านมาจากภพเรือนไหนและมีดาวอะไร ก็จะนำพาเอาความหมายของเรือนและดาวนั้นๆมาด้วย จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราก็จะมาให้คำพยากรณ์ในแต่ละราศีว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังจะส่งผลดีผลร้ายต่อชาว สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างนั้น ก็มาดูกันครับ ลำดับถัดมาเราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ จากการที่ดาวเสาร์จะเดินถอยหลังในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผลที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์คือ ถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงสองปีหลัง ชาวราศีกันย์มักจะเผชิญกับปัญหาต่างๆหลายด้าน ประเดประดังเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆ เช่น หมดเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้ หมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้น เข้ามาให้แก้ไขอยู่เป็นประจำ โบราณมักจะพูดว่าความวัวไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรก เล่นเอาชาวราศีกันย์เสียอาการไปไม่น้อย บางท่านอาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็ได้ แต่ดาวเสาร์ย้ายเข้าราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีกันย์จะรู้ได้เลยว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงสองปีหลังที่ผ่านมานั้นคลี่คลายเบาบางลง บางเรื่องราวก็จะจบปัญหาไปเลย แต่พอดาวเสาร์ที่เดินถอยหลังในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุการณ์ต่างๆที่เคยเป็นปัญหากับชาวราศีกันนั้น ก็จะย้อนมาส่งผลกระทบกับชาวราศีกันอีกครั้ง เหมือนกับว่าปัญหาบางอย่างก็ยังแก้ไขไม่แล้วเสร็จเด็ดขาด ฉะนั้นจึงเป็นการกลับไปแก้ไขปัญหาอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แค่เป็นเศษๆของปัญหา พอเลยวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปแล้ว เมื่อดาวเสาร์เดินหน้าอีกครั้ง ชาวราศีกันก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ถือว่าการแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงนั้น รวมทั้งเป็นการชดเชยชดใช้เจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ก็จะได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเสียที เขาถือว่าหมดเคราะห์หมดกรรมกันไปเลยทีเดียว จากนี้ไปชาวราศีกันก็จะพบแต่ทางสว่างของชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ